คุณกำลังทำรายการสด นะครับคุณกำลังทำรายการสดคนทั้งประเทศกำลังดูรายการอยู่ แต่คุณรับโทรศัพท์กลางรายการ ที่สำคัญ ปลายสายที่โทรมานะครับปลายสายที่โทรมาเป็นคู่กรณีกับคนที่คุณเชิญมา นั่นเท่ากับคุณกำลังทำให้คนสองคนทะเลาะกันกลางรายการมีข้อขัดแย้งกันทางรายการคุณทำไปได้ยังไง คุณไม่เป็นจรรยาบรรณในการทำรายการเลยเหรอ เพราะอะไรครับวันนี้คุณเชิญแขกรับเชิญมาคุณต้องให้พื้นที่กับแขกรับเชิญอย่างเต็มที่ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการจะแก้หรือต้องการจะมาใช้พื้นที่ของคุณคุณก็นัดมาในวันรุ่งขึ้นเชิญมาสิครับ คุณมาทำแบบนี้กลางรายการได้ยังไง คุณมันไร้มารยาทคุณมันไม่มีมารยาททางสังคมคุณไม่มีจิตสำนึกทางสังคมเลย คุณไม่มีจรรยาบรรณในการทำรายการแล้วก็ไอ้ทนายที่เข้ามาในรายการน่ะคุณก็ไม่มีมารยาทเลยเพราะเขาทำรายการสดอย่างนี้ถ้าคุณมีมารยาทคุณรู้จักคำว่ามารยาทคุณจะไม่เดินเข้ามาแบบนั้น สิ่งที่คุณทำคือคนที่ไร้มารยาทเขาทำกันคนที่ไร้จิตสำนึกเขาทำกันคนที่ไม่มีมารยาทเขาทำกัน ผมฝากเอาไว้นะครับคุณพิธีกรดัง